ชุติมาทองแผ่ค่ะลูกเริ่มแรกเลยนะคะเบาหวานเป็นมากเป็นต้องหมอบังคับให้ตรวจตา แล้วกินยาเป็นกระสอบ แล้วตอนหลังมาก็ไม่มีแรงรักษามันก็แค่นั้นมันทรงๆทรุดๆถ้าใครเป็นอย่างเงี้ยไม่มีใครอยากอยู่หรอกไปดีกว่านอนทำอะไรก็ไม่ได้ไม่อยากกินอะไรทั้งนั้นเลยท้อใจไม่กลัวตายเลย ธรรมดาคนเรากลัวตายนะแต่ตอนนั้นไม่กลัวตายเลยใครเอาแบงค์พันเนี่ยนะมาเต็มให้ที่นอนนะท่วมตัวเราอะ ฉันไม่เอา ฉันขออยากร่างกายแข็งแรงฉันอยากเดินได้ฉันไม่เอาขอแค่พอมีพอกิน ลูกอะได้ลูกมาแนะนำก็ไม่เชื่อ แต่ลูกน่ะเขาดีขึ้น แล้วก็บอกลูกพาแม่ไปบริษัทสิคะ มาศึกษาอยู่ เป็นเดือนน่ะ แล้วก็เริ่มกินพอแน่ใจแล้วนะ แล้วก็แน่ใจจากลูกสาวอะ เขาอาการดีขึ้นน่ะ กินมาประมาณเดือนแรกนะลูกนะ ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น มันฟื้นฟูอะลูกมันฟื้นฟู มันดีมาหลายๆอย่างนะลูกกินก็อร่อยแล้วก็เริ่มแล้ว เริ่มเดิน ได้เริ่มเดินดี จากเดินไม่ได้จากข้างล่างเนี่ยเป็นเดือนนะฮะ เริ่มได้แล้วเอ๊ะ เราไม่เคยลองเดินนะลูกเราก็คิดว่าเราเดินไม่ได้ โอ้ค่อยเดินได้เนี่ยกระเถิบได้ ลงบันไดโอเคมานั่งสูดอากาศข้างล่าง แล้วก็โอ้โห มันเป็นได้เหรอเนี่ยก็นึกถึงอะนึกถึงพอลิตินแล้วเฮ้ยมันเป็นได้เหรือเนี่ยเป็นจริงเหรอเนี่ย แล้วตั้งแต่นั้นนะ ตั้งใจกินมาตลอดไม่เคยขาดตื่นมาต้องกินพอลิตินก่อนแต่ยาเบาหวานก็ยังกินอยู่นะลูกนะพอแม่กินไอ้เนี่ยมาได้ประมาณสัก ร่วมๆปีอะ ยาเบาหวานเลิกกินเลย เพราะว่าแม่กลัวไตเพราะแม่กินมานานแล้วไปหาหมอ หมอบอกกับคุณป้าคุณป้าดูแลร่างดีจังเลยเราก็นึกในใจฉันไม่ได้กินยาแกหรอก จากเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเห็นเราที่โทรมมากเลยโทรมมากเขาพี่ ไปทำอะไรมาเนี่ย บอกไม่ได้ทำเมื่อก่อนเนี้ยพี่พูดกับหนูแล้วพี่หน้าสั่นนะใครๆก็เห็นบอกแล้วก็บอกว่าอ้าวแล้วแกทำไมไม่บอกฉันนะ ว่าฉันหน้าสั่นใครจะไปกล้าบอกพี่พี่อะโทรมแล้วลาพี่พูดพี่หน้าสั่นด้วยนะ ยังพูดกันเลยว่าพี่ต้องเป็นพาร์กินสันแน่ ถ้าไม่ได้ตัวนี้นะแม่ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แม่ไม่ได้มาสวยอยู่ตรงนี้ จริงๆลูก แม่ไหว้ทุกวันนะแล้วแม่ขอบคุณคนแนะนำขอบคุณเจ้าของขอบคุณผลิตภัณฑ์ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ในบริษัท ร่างกายเดี๋ยวนี้ถึงแข็งแรงไปเจอคน70ด้วยกันน่ะ เราแข็งแรงกว่า